สวัสดีครับ บ่ได้ลงคลิปเดินโดนนะครับผม พอดีมื้อนี้ได้มาเที่ยวไอ้วัดชัยมงคลครับ ไอ้หรือว่าผาน้ำย้อยครับ ก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับผม ครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับ ไอ้นี่สิเป็นไอ้ด้านหน้าครับ ด้านหน้าทางเขาเดี๋ยวผมย่างเข้าไปเบิ่ง ฉันมีโอกาสได้ขึ้นไปผมจะถ่ายให้เบิ่งข้างในนะครับผม ครับ กำลังย่างเข้าไปนะครับ เป็นทางเข้า จะมีพระพุทธรูปครับ อ๋อเป็นทางขวา ทางซ้ายนะครับ นะครับ นี่เตรียม เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ตั้งสิไทยไปอีกทีนึงครับ ทางเขาครับ อันนี้สั้นหนึ่งนะครับผม สั้นแรก เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งรอบๆครับ สั้นหนึ่ง บนขวานะครับ จะมี หลวงปู่มั่นภูริทัตโต มื้อนี้เอาเงียบๆนะครับผมมื้อนี้ มื้อนี้สิเป็นหม่องไหว้พระครับ โอเคครับสั้นหนึ่ง ไหว้พระก่อนครับ ขึ้นชั้นสองครับ ทางขึ้น ขึ้น ทั้งหมดมีหกชั้นนะครับ โอ้ อันนี้ชั้นที่สองครับ โอ้คุณทั้งบนก็มีบันไดให้กัน นี่สิ ขึ้นเมืองนี้ก็ได้ครับ โอ้ที่จริงมีลิฟต์นำอยู่เด้ครับนี่แต่เพิ่นเปิดใช้งานแต่ ไอ้นั่นพิเศษมั้งครับ นี่ก็ พระพุทธชินราช มองไหว้พระอีกชั้นหนึ่งครับนี่อันนี้ชั้นที่สองนะครับนี่ โอเคครับ ไหว้พระชั้นสองกันครับผม ผมขึ้นไปชั้นสามครับ อันนี้ยังได้เขียนชั้นสองอยู่นะครับ
ดีไหมเป็นเราหุบกันเลยทำไม
ทางขึ้น
เราจะอุ้มไอ้ดิมขึ้นไปนะโอ้
อืม ถึงย่างทั้งอุ้มมันย่างบ่ไหว เดี๋ยวอุ้มขึ้นเอา โอเคครับ ชั้นสาม ชั้นสามก็จะ เป็นลาน ตรงกลาง ไหว้พระพุทธชินราชองค์ใหญ่ครับ โอ้สวยงามครับ ชั้นสามก็จะมี พระพุทธรูป เป็นองค์นะครับพระเกจิ หลายๆองค์ทั่วประเทศไทยครับเพิ่นสิ เป็นรูปปั้นแล้วเพิ่นก็สิเขียนไว้นะครับผมก็สิบ่ได้บรรยายให้ หมดซุองค์นะครับ เบิ่งคร่าวๆซื่อๆนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นทางขึ้น ไปไหว้พระชั้นสามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไหว้พระชั้นสามก่อนครับ โอเคครับบัดนี้ขึ้นไปชั้นสี่ครับผม ผมสิถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆซื่อๆนะครับ ส่วนที่ถ่ายเอาละเอียดเลยเนี่ยโอ้ คือสิยาวครับผม ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับเชิญชวนนะครับ วัดมหาชัยมงคลจังหวัดเลยครับอำเภอหนองพอก หรือเอิ้นง่ายๆกับผาน้ำย้อยครับ ลงเสร็จจาก ขึ้นกราบไหว้พระแล้วผม ว่าสิลงไปเบิ่ง หม่องไอ้ผาน้ำย้อยอยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็สิเป็นสั้นนี่ซื่อครับ บ่มีหยังนะครับสั้นนี่ เป็นห้องโถงของชั้นสามครับ แต่ว่าจะมีหม่องย่างออกไปชมวิวครับ สั้นนี่ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นลานชมวิวนะครับรอบๆครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งครับย่างอ้อมเบิ่งได้ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ข้างหน้าที่เขาเขาย่างเข้ามาครับ พูนวิวข้างล่างครับ ซูมให้เบิ่งหมู่บ้านเขาเจ้า พูนครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวมาแล้วย่างอ้อมเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็น ส่องแสงนะครับ ส่องแสงให้มีแสงเขาลงไป ตั้งบ่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับยามมื้อเว็น แต่ข้างเทิงนี่มีแผงโซลาร์เซลล์นำอยู่ครับ อันนี้ทางนี้ก็สิเป็น ทางนั้นผมบ่ทันเคยไป นะครับไปอี เป็น วัดบ่ครับ เป็นก็ยังพระอยู่จั่งซี้แหมครับ ตั้งแต่มาผมก็เพิ่งเคยมาเที่ยวที่สองครับเที่ยวนั้นมาตั้งแต่โดนโดนพู้นครับ มาก็บ่ได้ย่างไปทั่วขึ้นมาเบิ่งคราวเดียวก็ เมีย ครับ ครับเดี๋ยวย่างรอบๆให้เบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำภูเขา
แต่มันว่ายไม่ถึงถึงยอดหรอกลูก
ครับเสร็จรอบแล้วครับผม สั้นนี่ เป็นสั้นชมวิวนะครับ รอบๆองค์พระมหาเจดีย์นะครับผม นี่ครับขึ้นไปสั้นบนต่อได้ครับ ทางขึ้น เอาขึ้นนี่ ขึ้นอีกสั้นต่อไปครับ สั้นหา สั้นหานี่ก็บ่มีอย่างนะครับ สิเป็นทางขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะครับบัดนี้ อันนี้คือสั้นหาครับ เป็นรอบๆนี่คือครับ อันนี้ สิเป็นทางขึ้นไปไหว้ไอ้สารีริกธาตุนะครับที่สั้นบนสุดครับ ทางขึ้นไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ครับขึ้นไปชั้นหกน้ำกันครับ
ตอนเรามาเขายังไม่เสร็จเลยเนาะตรงนี้น่ะ
ใช่
ยังซ่อมบำรุงอยู่เนาะประเด็น
อืม
นี่นี่จับเส้นนี้ขึ้นเพราะมัน
ยังไปกัน
มาไม่ทำ
ขึ้นไปขึ้นไปยิ่งดีครับมันมีลาจับอยู่ สูงเนี่ยจังน้อยครับ ไปย่างไปทำกันครับ <laughs> ออกกำลังกาย อุ้ย เออ ไปสูง อุ้ยเห็นมือ โอเคครับ ขึ้นต่อครับ ขึ้นขึ้น ใกล้หอดแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ เอายอมมือครับ เพื่อได้บุญครับ พาไปอยู่หนองเมื่อเบิ่งน้ำ โอเคครับใกล้ถึงแล้วครับ โอเคครับโอ้ถึงสวรรค์แล้วครับผม ครับ ถึงแล้วครับ <laughs> เป่าพัดลมเลยบ่ <laughs> โทษนะครับ นะครับเดี๋ยวผมไทยเบิ่งรอบๆครับ ไอ้ที่อยู่ในรูปโปรไฟล์ผมอะครับ หวดก้อนหุ่น ผมได้มานั่งถ่ายรูปอยู่นี่ล่ะ เอาครับผม นี่ก็ไหว้พระเรียบร้อยแล้วครับเงียบแตกเลยครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียเอาไว้สมีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆนะครับ สุขมันมัน ได้บุญนำกันนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้สมีนะครับ สวัสดีครับ